อยู่บ้านดีๆนะรู้ไหมอยู่บ้านดีๆนะรู้ไหม อยู่บ้านดีๆนะเดี๋ยวกลับมาตอนเย็นด้วย อย่าซนอย่าดื้ออย่าดื้ออย่าซนนะรู้ไหม
คราวนี้มันยังไง
โกโก้
ถ้าเกิดว่าเราเอาเอาเปลือกสีทองเริ่มต้องขัดต้องอะไรนะมันก็
อันนี้อันเนี้ยคือมันเป็นแค่ท้องสนิมไอ้ท้องท้องเหลืองโจ้แล้วมันมีแต่อย่างที่พี่พี่พี่คนไหนที่ว่าสั่งมา
เออ ใช่ ที่ที่ผมสั่งมาจาก
เหลืองเลยไหมที่เอามา
ไม่ใช่ผมสั่งไข่ไง
อ๋อสั่งขายไม่แล้วตัวยังไม่เห็นหรอว่าสีเหลืองหรือสีอะไร
เหลืองเหลืองอะออกแล้ว
อ๋อเหลืองใช่ไหมบางบางทีถ้าด้านเปลือกมันจะสวยไอ้พวกนั้นน่ะ
เปลือกสวย
ใช่เปลือกสวยแล้วก็เนื้อมันก็เหลืองแต่ว่าแต่ว่าพูดถึงว่าความอ่อนแออะไรเงี้ย
อ่าอยู่ก็
จะสู้ไอ้พวกนี้ไม่ได้ไอ้นี่แข็งแรงกว่าทนเนี่ยน้ำเน่าน้ำอะไรมันก็อยู่ได้ ไอ้ไอ้พวกเนี้ยพวกเนี้ยไม่ได้เป็นพ่อแม่พันธุ์แล้วนะ เอาไปนึ่ง เนี่ยผมขายโลละร้อยเนี่ยนึ่งเอาไปนึ่งเลย
อืม
แต่ว่า
อ๋อ
มันก็มีตัวดีไม่ดีแหละ เพราะว่า เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะไปนึ่งตอนบ่ายก็เอาพวกนี้ไปนึ่ง
อืม
แต่พวกพ่อแม่พันธุ์ก็จะอยู่อีกบ่อเราจะคัดตัวดีๆไว้อีกบ่อไง แล้วแล้วพี่ซื้อไว้เยอะไหมล่ะตอนนี้ที่นู่นน่ะ
อ๋อผมซื้อกันมาคนละสิบฝรั่ง
คนละสิบกว่าลัง
แล้วก็ครับ
เอาตอนนี้ตัวแค่ไหนแล้ว
ผมไม่ขีด
อ๋อยังยังไม่รู้ใช่ไหมว่ามัน
ยังไม่รู้อะ
แต่มันยังคือไม่ว่าสีนี้หรือสีนู้นนะออกมาใหม่ๆตัวจะเหลืองหมด
เหลืองเละเลย
แต่พอพอตัวใหญ่ขึ้นมันจะกลับกลายเป็นพันธุ์ของมันว่ามันเป็นทองแท้หรือทองสนิม
อืม
อะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นทองสนิมก็ไข่ไปนะพอตัวเล็กๆก็เหลืองสวยหมดแหละแต่พอขึ้นมันมันจะเริ่มแบบสีน้ำตาลปนมาบ้างอะไรบ้างแต่เนื้อแต่เนื้อสวยเนื้อมันเหมือนกัน
ผม ชอบตรงนี้ว่ามันเป็นเนื้อทอง
ใช่
พอเนื้อทองกับเนื้อไอ้กับเนื้อไอ้เชอรี่ธรรมดามันจะเหนียวพริกกัน
เหนียวพี่กายมันดำ
ใช่มันดำอะแต่อันนี้มันจะกรุบ
ใช่ ใช่
กินแล้วมันก็อร่อย
เนี่ยยังยังยังไม่ทันจะนึ่ง แล้วตอนนี้พี่อยู่ชั้นสู่สามคนเลยไง
ครับ
อยู่ตรงทั้งหมดตัวตลาด
ไม่ใช่อยู่เลยชันสูตรไปสอง
ไปไป ทางบางระจัน
ไปทั้งสะแจง
วิ่งย้อนไปทาง
ไปที่ตะวันตกที่ไปสุพรรณน่ะ
ตะวันตก ตะวันตกชันสูตรออกไปสองกิโล
อ๋อไปทางสุพรรณไปไกลไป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 ไกลไหม
สี่แยกไฟแดงอยู่ขวามือเลย สามกิโล
ถ้าไปสรรบุรีปุ๊บเลี้ยวขวา
สองกิโล
แล้วขวา
เลี้ยวขวาไปหน่อยนึงประมาณประมาณ
ออกไปที่สามบุรีที่แยกครับก็เลี้ยวขวา
โลนึง
สองกิโลเนี่ย
สองกิโลนะ
บ้านพี่บ้านชื่อบ้านอะไร
ตรง
บ้าน
บ้านไผ่ใหญ่ๆก็เรียกเลยขวา
ตรง
ใหญ่ๆของสองอะไรตรงนั้นอ่ะ
มัน อืม
อ๋อไม่เผื่ออนาคตมีเยอะๆเผื่อกิจการเมื่อไงจะได้เป็นเนาะ
โอ้เดี๋ยวไม่ไรถึงก็แล้วเดี๋ยวต้องติดต่อกัน
เผื่อขาย เผื่อเผื่อเผื่อขายเผื่ออะไรกันเผื่อเราจะได้ช่วยกันขาย
ครับ
ทำให้พอได้มาเอาตรงนี้ไปบ้าง
ใช่ใช่ใช่
อืมได้ได้อย่างนั้นนะ
นี่นะ
เพราะถ้ามีเครือข่ายกันไว้ดีเพราะว่าไม่รู้ใครจะไปเจอตลาดที่แบบอุ้ยไม่พอแล้วอะไรเงี้ยหาที่พวกได้อะไรเงี้ยใช่ไหม
อืม
ครับ
หรืออยากกินไงเราก็สั่งกันได้แต่เพราะว่าแต่ละบ้านมันมีไม่เยอะหรอก นี่อย่างผมจะมีเยอะอะไรเนี่ยผมมีที่เห็นแต่นู่นน่ะบ่อนู่นพี่ลองไปดูบ่อนู่นดิเดินนู่นเดินนู่นนู่น เนี่ยกำลังจะล้างบ่ออาทิตย์หนึ่งล้างทิ้ง อ่ะพี่เดินเดินเดินระวังระวังกิ่งไอ้มันเอาโผล่นะพี่ก้มหน่อยก้มหน่อย ระวังกิ่งอันนี้ผม
โอ้นี่ตัวใหญ่เลยว่ะ
อันนี้อันนี้ตัว นี่ลูกมันนะเพราะว่า เป็นไซส์เหรียญสิบอ่ะ
นี่เป็นสิทธิ์แล้วเนาะ
ครับระวังหัวหน่อยนะระวังหัวหน่อยนะพอดียังไม่ได้ตัดกิ่งนะ
โอ้โห
นี่จะล้างกัน เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยผมขายตัวละสิบบาท หมายถึงว่า
อืม
มันได้เกินเหรียญสิบแล้วไง
ครับ
แต่จริงๆเนี่ยใครเอาพวกนี้ไปก็กำไรแล้วเพราะว่ามันเป็นหอยชุดแรกไง
อืม
อันนี้หอยเพิ่งยังยังไม่เพิ่งจะเริ่มไข่ใช่ไหม
อืม
แต่ยังไข่ไม่เต็มที่หรอก
นี่ถึงเปลือกสนิมก็สีทองหมดแล้วเนาะเนื้อสีทอง
ท้องหมดท้องหมดท้องหมด
ครับ
แต่ถ้าเป็นพ่อแม่พันธุ์ต้องพวกนี้นี่ นี่พ่อแม่พันธุ์หมอจะแยกไว้เงี้ย เนี่ยนี่ผสมกันแล้วเนี่ย
อืม
เนี่ยเนี่ยทองแต่เนื้อเนื้อทองแต่เงี้ยถ้าเราไปขัดสีมันจะสวยขึ้นมันอยู่แบบน้ำน้ำมันดำไง
แต่แต่ก็เนื้อทองเหมือนกัน ครับ
พอน้ำดำปุ๊บยังไม่ดูแลมันอ่ะเนี่ยไอตัวมันจะเป็นสีแบบเนี้ยเนี่ยสีมันจะออกแบบเนี้ย ถ้าขัดหน่อยมันก็จะสวยขึ้น
อืม
อืม
แต่ไม่อยู่ที่เราอะจะเอาไปเลี้ยงสวยงามหรือจะไปเลี้ยงแบบกินเนื้อ ใช่ไหม อันนู้นอันนู้นอันนู้นตัวเล็กผมเพาะแล้วผมโยนไว้เลยเพราะว่า นู่นอะบ่อนั้นอะ บ่อนั้นคือยังไม่ได้ถ่ายน้ำเลยนะผมเอาตัวเล็กโยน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 มันนะลูกมันอะ รอดมั่งไม่รอดมั่งก็อาศัยว่าเรามีเยอะไง
อืม ใช่
นี่ก็เยอะแยะไปเลย
โอ้โหก็ไข่ทีไม่เท่าไหร่
ใช่เวลาเดี๋ยวว่าไข่ไข่มันเยอะ
เยอะ
อันนู้นตัวเล็กเดี๋ยวก็ต้องคัดคัดมาไว้บ่อใหญ่นี่ผมคัดไซส์มาไงพวกนี้เดี๋ยว
เอาเรื่องในกำลังอะไร
อากำมังก็เดี๋ยวเพราะตัวเล็ก จะเอาตอนแรกก็เต็มเลยหนูเดี๋ยวผมไปใส่บ่อนู้นหมดแล้ว
มาแยกกันเลย
ใช่ผมแยกไปหมดแล้ว
อืม
ก็เนี่ยรอดมั่งไม่รอดมั่งก็เนี่ยมีประมาณนี้เดี๋ยวมาดูทางนี้ครับมาทางนี้มีอีก ก้มหน่อยนะก้มหน่อยนะเพราะว่าที่มันแคบ
รอเต็มบ้านหมดเลย
เต็มหมดเต็มหมดนี่อันนี้ตัวเล็กอันนี้ตัวเล็กตัวเล็กตัวจิ๋วอันนี้ตัวจิ๋วยังไม่ค่อยเห็นตัวเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวพอสักพักเด็กก็เต็มหมด ต้องคุมเอาไว้ฝนตกไง
ใช่
เนี่ยไอ้อย่างนี้ก็พวกลูกๆอันนี้ผมขายไปเมื่อเช้าก็มีคนมาเอาไป เนี่ยผมเนี่ยอันนี้ผมขายตัวละแค่ห้าบาทเองเนี่ยตัวเล็กๆเนี่ยนะ
อ๋อ
เนี่ยอย่างนี้ห้าบาทตัวเล็กๆเมื่อเช้าก็เขามาเอาไปห้าสิบตัว
โอ้ก็ไม่ใช่น้อยเลยนะ
เยอะเลยนี่ก็เยอะ เนี่ยพวกไอ้อย่างเงี้ยเอาไว้เลี้ยงได้หมดไอ้พวกเนี่ยตีล้างคงล้างเท้าได้หมด
อืม
อันนี้ไข่ไข่เพิ่งเพิ่งเพิ่งที่จะเก็บมาอันนี้ไข่ชุดนี้สวยเพราะว่า พ่อแม่มันดีอันนั้นไม่อันนั้นไม่มีครับเพราะว่าผมเอาตัวที่เปลือกเสียอะไรเงี้ยไปโยนไว้ นี่อันนี้
ใช้น้ำไม่ลึกเท่าไหร่
จริงๆอ่ะมันจะต้องประมาณสามสิบเซนขึ้นแต่ที่ผมประหยัดน้ำผมให้แค่นี้มันก็อยู่ได้แล้ว เนี่ยนี่อันนี้
ที่ ที่เราจะเอาลงฟักกันเนี่ย
เนี่ยอันนี้ของอา แตกแตกเหมือนอย่างที่เอามา
อ๋อหมดแล้วออกเป็นตัวหมดแล้ว
เนี่ยดูถ้าเกิดเราไปไปทำอย่างเงี้ยเนี่ย เห็นไหม แดงๆกับตัวมันก็ได้
ใช่แดง
ถ้าเกิดถ้าเกิดพวกเราสมมติเราไข่ไปวันเนี้ย ก็ ถ้าถ้าไม่มีบ่อใหญ่ก็เอาใส่กระมังใหญ่ๆก่อนก็ได้แต่ว่าในกระมังถ้าถ้าคนทำใหม่ๆผมไม่ค่อยแนะนำเพราะว่าอะไรปะน้ำมันเสีย
อืมเสีย
เนี่ยอย่างเงี้ยถ้าไม่ทันนะ
อืม
ถ้าไม่ทันนะเดี๋ยวน้ำเน่าหมดเลย
เพราะว่าไอ้นี่มันลงไปไง
ใช่ไอ้ผงไข่เนี่ยตัวแดงๆนั่นหอยทั้งนั้นแหละ
ผมไข่ ตัวนั้นมันทำให้น้ำเสียง่าย
ใช่สิ
แต่แต่เห็นเยอะๆอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่ารอดหมดนะเดี๋ยวตายไปก่อนเป็นครึ่งอะ
อืม
แต่มันอยู่ที่เราเราว่าเราเก่งแค่ไหนแล้วเนี่ยไอ้พวกเนี้ยเนี่ย ไอ้เนี่ยกองอยู่กับพื้นนั่นแต่ยังไม่ตายนะที่กองกับพื้นเนี่ย บางทีถ้าน้ำดีๆหน่อยเนี่ยจะเสียแล้วเริ่มเป็นเงาเริ่มเป็นเป็นขุ่นๆแหละ
อืม
เดี๋ยวผมต้องถ่ายเนี่ยเมื่อวานเหม็นหึ่งเลย
อืม
เผลอไม่ได้นะแล้วมันก็เกาะอยู่กับแหนอันนี้ไม่ได้ใส่อาหารนั่นเลยนะ
ใช่
ใส่แค่แหนอย่างเดียวคือคือให้มันกินไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
อืม ก็ยังคุยกับพวกเขาบอกว่ามันเราเลี้ยงแบบไม่ต้องลงทุนเลยมากมายใช่ใช้พวกไอ้
ไม่ต้องลงทุน
แหน่แหน่
วัชพืชเนี่ย
ใช่
ใส่ให้แล้วก็แล้วกัน
คือถ้าเรามีผักแล้วเรามีแรงเนี่ยจบ
ใช่
เรามีอุปกรณ์เก่าๆอยู่บ้านเนี่ยจบเลย
ไอ้นั่นนี่นะไอ้ เขาเรียกอะไรนะไอ้หางกระรอกอะ
อ่าถ้าเป็นตัวเล็กอย่างนี้
ก็ได้
สลายหางกระรอกใส่ไปแล้วโอ้โหสุดยอดเลยรอดเปอร์เซ็นต์รอดสูงมาก
ว่าแต่เป็นรอบเลย
มันเกาะเต็มเลยอ่ะเกาะ
ใช่ใช่
เกาะเต็มเลยที่สลาม
แต่ถ้าเกิดไม่มีสลายหางกระรอกก็วัดดวงเอาเพราะเอาแหนใส่อย่างเงี้ย
อืม
บางทีมันมันชอบเปล่าเราก็ไม่รู้แต่แต่เคยใช้หางกระรอกอ่ะโอ้รอดรอดเยอะมาก
มีมียังหาได้แต่บ้านยังหา
แต่ตอนเนี้ยมันมันมันยุบตัวไปแล้วหาไม่ได้ตอนเนี้ย
ที่ผมมาเยอะ
โอ้สบายเลย
หางกระรอกอะ
ตัวใหญ่ก็กินนะหางกระรอกอ่ะ
ก็น้ำ
จริง
น้ำข้ามทั้งปี
แล้วโอ้แถวชันสูตรผักมันเยอะอยู่แล้ว
เนี่ยอันนี้
ผมก็ไปบ่อยแต่นั้น
อันนี้ก็เยอะเนี่ยจอกมันนี่
เนี่ยตัวตัวนี้ก็ชอบจังกระจอก
อ่าเนี่ยถ้าถ้าถ้ามีธุระไปไหนนะ เอาจอกกับผักตบใส่ไว้ แต่ถ้าเป็นแหนเช้ามาหมด
อืม
เราไปไหนสองสามวันไม่ได้
อืม
แล้วอาทิตย์นึงอ่ะอย่างเงี้ยต้องถ่ายน้ำ ถ้าไม่ถ่ายน้ำดำปีเลย จริงๆถ้าเราอยู่บ้านอยู่เฉยๆนะถ้าไม่น้ำไม่เปลืองมากน้ำประปาหมู่บ้านอะไรเงี้ยนะ ถ่ายอาทิตย์ละสองครั้งเนี่ยกำลังสวยตัวมันจะตัว
นี่ก็แขวนไว้ในชายคลองในน้ำแม่น้ำได้ไหม
ตัวมันจะขาว โอ้ยิ่งสวยเลยอย่างงั้นเราไม่ต้องทำอะไรเลย
ไม่ก็ดีราคาต้องคัดก่อน
ถ้าถ้ามีถ้าถ้ามีถ้ามีบ่อนะ บ่อที่บ้านเอาทำกระชังกระชังเรียกกระชังลอยน้ำไว้
ไม่อยู่ข้าอยู่กับคลองของใหญ่แล้วแขวน
ททำได้พี่พี่มันก็ต้องวัดดวงกันนะมันจะมีสารเคมีมีอะไรมาไหมเราไม่รู้
อืม ใช่
แต่ถ้าทำได้อย่างนั้นเหมือนกระชังปลาดี
แล้วอย่างนี้ทำเนื้อขายด้วยจะพอ
ตอนนี้เหรอตลาดเนื้อมันมันมันก็ยังหาไม่ได้นะมันไม่ค่อยมีหรอก
ก็ถึงว่าจะไม่พอ
ไม่พอแล้วแค่นี้เอาพี่เอาพี่กินกี่วันหมดอ่ะถ้ากินจริงๆอะนะ เจอญาติๆมาห้าคนหกคนนี่ครึ่งบ่อแล้วมั้ง
ก็ถึงว่า
แต่นี่ที่ผมดูเยอะเพราะอะไรว่าผมไม่ค่อยได้กินมันแล้วผมไปขายหนึ่งอาทิตย์หนึ่งแค่สามโลสี่โลขายโชว์ไง
อ๋อ
ขายโชว์นึ่งโชว์
อืม
อะไรเงี้ยเนี่ยก็เนี่ยดูตัวใหญ่บึกเนี่ยอยู่กับผมเนี่ยมันไปไหนที่ไหนได้เห็นไหมเนี่ยตัวขนาดนี้
ใช่
เนี่ยมันเกินไซส์แล้วมันเป็นพ่อแม่พันธุ์แล้วดูลูกมันเนี่ยเต็มเนี่ยเนี่ยลูกมันเนี่ยดูลูกมัน ลูกมันเกาะเต็มแล้วพอเก็บไม่ทันก็ไม่ไหวไงเหนื่อย
ใช่
เอาไม่ทัน
ใช่สิ
แต่ถ้าเกิดเรามีเวลาทั้งวันเนี่ยไม่มีปัญหาหรอก
อืม
ถ้ามีเวลาทั้งวันเนี่ยโอเคทำยังไงก็ได้สนุกเฮฮา
แล้วไข่ขายไง
ไข่ไข่ปกติที่ที่เขาขายกันน่ะขีดละสองร้อยแต่แต่ว่าที่นู่นพี่ซื้อมาเท่าไหร่
ซื้อมาสองห้าสิบ
สองร้อย <laughs> จริงๆสองร้อยก็เยอะแล้ว
เขาส่ง
ถ้าเอาผมเอาไม่ถึงแล้วเอาก็เอาล็อกร้อยร้อยแปดสิบร้อยหก
เขาเขาเขาส่งมาให้ด้วยไง
อ๋อคิดค่าส่งด้วยไงอ๋อค่าส่งประมาณห้าสิบทั้งนั้นอ่ะ พอดูแล้วส่วนใหญ่จะเอาสองร้อยกัน แต่นี่ไข่อยู่นี่ก็โอเคอยู่นะเพราะว่าตัวมันเนี่ยมาดูมาดูพ่อแม่พันธุ์มันก็ได้เนี่ยให้ดูให้ดู
อ๋อแล้วมันนี่
มีมีเยอะรอบบ้านเลยไปไม่หมด อันนู้นอันนู้นก็ผมก็พอเอาไว้อันนั้นเลือกตัวเหลืองๆเอ๊ะ
นี่อย่างนี้ใส่วางงี้เหรอ
ใช่อันนี้ผมวางไว้ข้างบนเลยครับ
มันก็ลงเลยมันก็
ครับวางมันตกลงไป
ออกมาก็ตกลงไปเลย
ตกไปเลย
เออน้ำลึกก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรมันอยู่ได้อยู่แล้วอันนู้นผมก็เอาไข่จากไอ้พวกนั้นเนี่ยจะมาวางไอ้พวกนั้นผมคัดตัวแบบเหลืองๆไว้ไง อยากจะขยายสีเหลืองซะหน่อย แต่ยังมีน้อยอยู่ไงก็เลยแบบเดี๋ยวลองเอาเหลืองๆมั่งดิก็ตอนผมซื้อจากอีสานอย่างพี่แหละ เขาส่งสนิมมาให้ด้วยไงตอนแรกบอกเอาเหลืองๆมาก็เลยแบบอะไรนะสนิมก็สนิม
ผมซื้อจากกาสินของไอ้นั่นแหละของนุจรีอ่ะ
อ่าแต่แต่เนื้อมันก็เหมือนกัน
ส่งไข่มาให้เมเตอร์ไปรูปร่างอะไร
นะ
แต่แต่แต่ความแข็งแรงอะสู้สนิมไม่ได้นะ
ผมว่าสนิทไม่แข็งแรงนะ
อ่ะเดี๋ยวเดินสนิมมันมันอึดผมเปิดน้ำทิ้งไว้ <laughs> เดี๋ยวผมปิดน้ำก่อน ชอบลืมชอบลืมเปิดน้ำทิ้งอ่ะเดินเดินหลายบาท
อืม
เนี่ยพี่ก็ดูเนี่ยอันเนี้ยถ้าถ้าเราเอาขัดขัดมันหน่อยมันก็จะสวยนะ เราขัดได้หน่อยเนี่ยมันมันโดนแดดโดนตะไคร่มันเกาะมันไง
เยอะเลยนะ
เยอะ เนี่ยถ้าเกิดเอาน้ำออกไม่มีไม่มีที่เดินเลยนะ เห็นอย่างเงี้ยนะถ้าเอาน้ำออกไม่ไม่ไม่
เยอะโอ้โหเฮ้ย ใช่ก็มองขอบขาวละ
เนี่ยพอนั่นเราก็ไอ้เปลือกที่เสียเงี้ยเราก็ไปนึ่งไปขาย เราคัดไอ้พวกเนี้ยเพราะว่าบางทีมันไม่ได้ดินไม่มันไม่เจอดินเลยมันหามันปีมีเหมือนกัน
อ๋อ
แต่บางทีก็เป็นที่น้ำด้วยน้ำปลามันกัด
อ่าแล้วผมเห็นดูในคลิปที่ว่าคุยกับเฮียซงอะไรที่อยู่ศรีประจันทร์
อยู่ศรีประจันใหม่ๆนะเขาตอนนั้นเขาก็ซื้อแต่พอเนี้ยพอ
อืม
พอซื้อไปนะมันตาย เขาก็วิ่งซื้อนู่นนี่นะไปหลายจังหวัดเลยนะ
อ๋อ
พอมาปุ๊บ
อ๋อ มาทำเนื้อขายอ่ะ
อ่าเขานึ่งขายเขามีขากินเยอะไง
เนื้อขาย
แล้วพอเขาเอามาที่อื่นปุ๊บมันตายมันตายมันมาใส่ปุ๊บเนี่ยซื้อมาไว้เงี้ยนะ ตายเขาก็เจ๊งไงนี่ เขาเลยหยุดเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาเอาใหม่เอาใหม่อะไรเงี้ย
อืม
เราก็เขาก็เลยหยุดซื้อก่อนตอนเนี้ยตอนแรกมีคนบอกจะไปขายเขาหลายคนแต่มันหลายอยู่ไกลไงไกลส่งมาแล้วคิดดูดิมันตายมันช้ำอ่ะ
อืม ใช่
แต่ถ้าเอออย่างมาเองเนี่ยซื้อไปเนี่ยปุ๊บไม่เป็นไร
อย่างนี้ไม่มันใกล้นะ
พอเรา เราขนส่งเอง ถ้าเกิดอามีขาที่ว่าอยากกินอยากอะไรเงี้ย ก็สั่งกันได้มันเราก็มีวิธีส่งไปให้มันก็ไม่ไกลไง
อืม
เยอะแยะไหว
อืม
เนี่ยจะจะถ่ายน้ำเนี่ยลองดูตัวเล็กเนี่ยเนี่ยผมคัดมาจากกระมังไงเนี่ยเตรียม
อืม
เตรียมเวลาจะถ่ายก็เอานี่ซะหน่อยเวลาตักน้ำไวขึ้นไง ไม่งั้นนะโอ้โหมันเนี่ยตัวเล็กตัวใหญ่ปนกันมั่วหมดเนี่ยผมก็ไม่รู้จะไว้ที่ไหนอะผมก็ใส่มานี่เนี่ย
นี่ต้องเป็น
มันก็ต้อง
เนี่ยดูสิเนี่ยไม่มีที่เดินเลยนะถ้าเกิดนั่นน่ะ เห็นไหมจะเดินไงเนี่ยแต่ถ้าใส่น้ำนะมันมันมีวิธีอยู่มันนะ
อืม
นู่นตัวใหญ่พ่อแม่พันธุ์เลี้ยงจนใหญ่บึกไม่ได้ขายเห็นไหมนั่นนะแต่ก็ขายไปนะไม่ใช่ไม่ขายแต่ว่า ไม่ได้ขายมากมายไง
อืม
แต่ตัวใหญ่มากเลยเท่าหอยโข่งเลยนะ
โอ้พื้นบ้านมีเท่าไหร่เป็นเศรษฐกิจหมดเลยเนาะ
ใช่เนี่ยข้างหลังบ้านถ้ามีทำได้อีกแต่บางทีเหนื่อยเหมือนกัน
เหนื่อย
ถ่ายน้ำไม่ไหว ไอ้นู่นตัวเล็กๆนะผมก็มาใส่ใส่เวลาใหญ่ปุ๊บผมก็ แต่ผมมีบ่อที่อื่นอีกเดี๋ยวไปใส่อื่นมีห้าบ่อบ่อใหญ่คนนี้เยอะ เดี๋ยวผมก็ไปใส่ไว้เยอะอยู่แต่ว่าเรายังไม่มีเวลาทำเรื่องการตลาดจะไปขายจะไปอะไรเงี้ย ก็เลี้ยงไว้งี้เนี่ยเผื่ออนาคตแต่แต่ที่สวนนกที่งานนกงานอะไรเขามาขายตัวเล็กนะกระทงละร้อยนะไม่เยอะด้วย
อืม
เนี่ยหอยเนี่ย มีคนกินด้วยนะ แต่เราไม่ได้เป็นพ่อค้าอย่างเขาไง เอาไปตามนัดตามตลาดที่ว่าที่เขามีงานวัดงานวาอะไรเงี้ยอย่างนี้เรามันอย่างเงี้ยใครมาก็เอาแล้วแต่ มาซื้อก็ไม่ซื้อไม่เยอะก็หรอกหรือมากก็สองสามร้อยบาทห้าร้อยบาท เมื่อเช้าก็มาซื้อไปสองร้อยกว่าบาท เลี้ยงอยู่เนี่ยใกล้ๆกัน
อืม
<laughs> ยังมีรองเก่าๆมีรองเก่าๆบ่อเก่า
ดีเหมือนกันอย่างนี้ดูว่า
เนี่ยดูไม่แค่กินก็ถ้าถ้าคนชอบกินเนี่ยคุ้มแค่กินก็คุ้มแล้ว
เพลินไป
แต่เมื่อผมกินไม่ทันแล้วมันเยอะ
ใช่มันเยอะ
เยอะ แต่ก็ดีนะพูดถึง
แล้ว แล้วไม่ได้คัดแยกเหรอ
อันนี้ยังเพราะว่าเดี๋ยวผมจะคัดตัวใหญ่อย่างใหญ่ๆงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวผมมีเวลาผมจะคัดออกแหละจะหาที่ไว้ให้มันก่อน พอตัวใหญ่ออกปุ๊บตัวเล็กมันก็จะโต
ใช่
ก็ผมไม่มีที่ไว้อาก็เห็นมันนั่นจะไว้ตรงไหนเนี่ย
อืมเต็มไปหมดเลย
เต็มไปหมดแล้วไอ้โนตัวใหญ่นั่นก็ จะขยับขยายยังไงยังยังดูเดี๋ยวต่อไปผมคิดว่าผมจะอย่างนั้นแหละเดี๋ยวผมจะเอามานึ่งแล้วก็แพ็คแพ็คเป็นซีนซีนไปเลย
อย่างนี้นะไอ้ตัวคัด
แช่แช่ฟิตไว้
อ่ะ
ครับ
ใส่ตะแกรงร่อนเอาเลยเอาขนาดไหนไซส์
โอ้ได้ถ้าเรามีเวลาทั้งวันอ่ะทำมันได้เลย
เพลินดิ
บางที ผมไปทำงานนะเจ้าเช้าผมรีบวิ่งไปทำงานแทบจะไม่ทัน
อืม
ไปถึงนู่นสองโมงครึ่งก็จะว้าว <laughs> ทำไม่ไหวแต่อย่างวันเสาร์ที่ผมก็สบาย เดี๋ยวบ่ายสองผมก็ต้องไปขายแล้วนะเนี่ยเดี๋ยวยังไม่ได้คัดเลยจะเอาตัวไหนไปนึ่งนึ่งสักสามสี่โล
อืม
ไปขายแพ็คละห้าสิบบาท ทำให้เขารู้ว่าเรามีถ้าอย่างอยู่หมู่บ้านเนี้ยถ้าเกิด คนชอบกินเหล้ากินอะไรเยอะแถวบ้านนะมีงานโรงงานเลี้ยงถ้าเขาเห็นเรามีอย่างเงี้ย
อืม
อยากกินสงกงสงกรานต์นะ
ใช่
เขาก็จะซื้อ
เดี๋ยววิ่งมา
อย่างอย่างพี่ไปโรจน์สะพานเจ็ดที่วิ่งผ่านมาจันทบุรีเนี่ยเขาไม่ต้องมาขายใครอ่ะมีคนมาอ้าวมีไหมตอนนี้มีไหมเอามาโลสองโลมีไหม
โอ้ยคนรู้อย่างเดียวนะ
เขารู้แล้วเขาก็มาซื้อที่บ้านไงอย่างผมเนี่ยในหมู่บ้านเนี่ยเขาไม่ค่อยกินกันหรอกเพราะว่า มันเป็นคนอีกอีกแบบหนึ่งไงคือเขากลัวมั่งอะไรมั่ง
อืม
แต่ถ้าอย่างสังคมบ้านเราเนี่ยมันเห็นหอยเห็นอะไรกันอยู่ประจำมันก็กิน
ถ้าเป็นอย่างในคลองเราเลยเป็นสารเคมีอะไรอย่างของเรานี่ไม่มี
โอ้ไม่มีไม่มี
อย่างนี้ไม่มีเลย
ไม่มีพยาธิยังไม่มีเลยเนี่ยผมใส่เกลือด้วยนะเวลานั่นนะผมก็สาดเกลือมั่งไงมั่ง สะอาดหอยที่เนี่ย เห็นดำๆอย่างนั้นนะเดี๋ยวเวลาขัดนะ เนื้อสวยนะ นะ มันเจอแดดเจออะไรนี่ยังไม่ทำสแลนให้ดีเลย
ก็ผมนึกว่าของที่ผมสั่งของนุจรีที่ว่าอยู่ กาฬสินธุ์โอ้เปลือกเขาเหลืองหมดเลยถ่าย
เหลืองเหลืองเหลือง
แต่เขาขัดอยู่
เหลืองไม่มันเป็นอาจจะเป็นพันธุ์ทองแท้
อืม
ส่วนใหญ่อ่ะคนอาจจะคัดทองแท้ไว้เพราะอะไรปะใครไม่เห็นก็เออสวยสวยสวยแต่สุดท้ายอ่ะ
อ่า
คนก็ไปต้มกันหมดแหละ
ก็มือก็ไปลงที่เดียวกัน
เออ แล้วก็ไปนึ่งกันหมดไอ้ไรเนี่ยน้ำหนักดีกว่าด้วย
อืม
ไอ้พวกนั้นน่ะ ขี้โลกกว่า
ใช่ใช่น่าจะน่าน่าจะไม่แข็งแรงอย่างนี้
ทองสนิม ไม่แข็งแรงอย่างนี้ถ้าพี่ปล่อยน้ำดำเนี่ยเนี่ยดำนะมันยังอยู่ได้เลยไหม แต่อันนู้นนะเปลือกบางกว่านี้ด้วยนะเปลือกทองทองแท้
อืม
แต่ก็แล้วแต่คนชอบ มันแบบใครเห็นก็เอ้ยทองเอาสีทองดีกว่า แต่สุดท้ายก็ทิ้งเหมือนกันหมด เนี่ยผมใช้พยางพยางเนี่ยสองร้อย สองร้อยเจ็ดสิบมั้ง
ม้วนหนึ่งเลย
ซื้ออ่าไม่ใช่สามคูณสี่ เมื่อก่อนเลี้ยงปูไง เลี้ยงปูมาปูไม่ไหวเหนื่อย
อืม
ทิ้งหมดเลยแล้วก็เนี่ยเอาเนี่ยมาง่ายกว่าสบายเนี่ย
เนี่ย
เนี่ยแน่นเอียดเลยถ้าโตมันอยู่คนไหวไหมเนี่ย
โอ้โหมันจะน้อยเลยเนี่ยเป็นก้อนเป็นกองเลยนะเนี่ย
แต่มันก็เพลินดีถ้าเราอยู่บ้านแบบมีวัสดุเก่าๆไม่ต้องลงอย่าไปลงทุนนะเวลาอย่างนี้เนี่ยอย่าไปลงทุนเด็ดขาดมีอะไรในบ้านอะทำไปแค่นั้นแล้วก็ค่อยๆขยายเอา มีคงมีคลองอย่างที่ว่านะก็เลี้ยงได้แต่ต้องการขโมยขโมยได้เปล่า
เฝ้าคืนนอน
โอ้อาก็ต้องไปธุระมันถ้าถ้าคนเขารู้ว่ามันของดีมันไม่เหลือหรอกนะ
ใช่
ถูกไหม
จริง
แล้วหอยมันหนีที่ไหนแล้วเนี่ย
ทับเอาอะไรก็ได้
เออจับตรงไหนก็ได้ไม่ใช่ปลาปลายังวิ่งวิ่งนี่มันวิ่งที่ไหนเลยเนี่ย
ใช่
เวลาลงบ่อนี่ยังต้องระวังเหยียบมันเรื่อยเมื่อก่อนสมัยก่อนเหยียบเรื่อย ตอนนี้เริ่มชำนาญแล้วไม่ค่อยเหยียบแล้ว แล้วผมก็รอถ่ายน้ำสองบ่อเนี่ย
อืม
แหนเช้าก็ไปเก็บแหนดูวันวันหนึ่งไม่มีถ้าอาเลี้ยงจริงๆอ่ะ วันหนึ่งไม่มีเวลาหรอก เช้าหาแหนสายถ่ายน้ำเย็นไปขาย
ไม่ใช่น้อยนี่ขนาดนี้มันเลยเต็มหมดเลย
ก็กระดูกตัวนี้นี่ดีนะหลังบ้านยังไม่ได้ทำนะถ้าหลังบ้านทำเอง
ดีกันพื้นที่ได้ไปได้ตังค์
ไม่ผมผมไปไว้ที่อื่นต้องห้าบ่อบ่อเนี่ยบ่อขนาดนู้นเนี่ยยาวเท่านี้เนี่ยห้าบ่อตอนนี้หอยก็เต็มเหมือนกัน คือถ้าเรานึกอยากขายอ่ะเราก็สนุกสนุกแล้วก็ใส่ครับมังใส่อะไรไปขาย
โอ้โหไอ้อัน วันนี้กูเดินเข้าไปในนาไอ้ต้องสีในไร่อะ ที่เขาทำอะไรหมูอะ
อืม
ล็อกยาวยาวไม่รู้เท่าไหร่สบายเอาผ้านี้ปูได้แล้วโห
โอ้โหนะในฟาร์มหมูเนาะ
เออเขาเลิกเขาทิ้งแล้วอะ
แต่เวลาเลี้ยงถ้ามันมีร่มเงามันก็ดีนะอย่าไปร้อนจัดเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยโอเค
ตรงนี้ทำบนได้เนี่ยแต่แหลมเนี่ย
ใช่
ข้างบนนะ
ขึงบน
แต่อย่าให้มันร้อน
หลังคาก็มีไม่ใช่เหรอ
ไหมหลังคามีแต่อีกทางใต้ที่ไม่มีหลังคาทางป่าเดินเข้าไปนะโอ้โห สวยที่สวย
อันนี้เขาอยากมาขอเช่าได้ไหม
แต่ถ้าเราลงทุนทำอย่างนั้นมันก็หลายตังค์หน่อย
ใช่คือคือไม่แนะนำให้ลงทุน
ก่ออิฐ ก่ออิฐนี่เนี่ย
อนาคตอะอนาคตค่อยว่ากันถ้าเรา
ก่อก้อนก้อนก้อนกว่าก้อนนึงนะแล้วก็ฉาบหมดเลย
อืม มันเป็นไอ้ของหมูเก่าด้วยนะ
เออ
แต่ถ้าเป็นบ่อบ่อซีเมนต์มาตรฐานเลยก็ดีนะเวลาถ่ายนะเราทำให้ลาดเทดีๆนะเปิดเปิดน้ำปุ๊บน้ำแห้งแก๊ก
ใช่ดิถ้าทำอย่างนั้นก็ดีถ้าพูดถึงเอาจริงก็ต้องทำอย่างนั้น
กวาดแป๊บเดียวแต่อย่างเงี้ยบ่อมันไม่มาตรฐานเห็นไหมน้ำขังเต็มเลย
นะปล่อยมันก็ไม่แห้งไม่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 เรียบร้อย
ผมผมก็เหนื่อยไงเพราะว่าผมต้องมาวิทย์
แต่เราเราล้างก็ล้างไม่ได้
อืม
อ่าแต่เวลาเราทำจริงๆเอาไปทำระดับให้ดีๆปล่อยปุ๊บแล้วก็แหวกหอยหอยปุ๊บแต่
ไม่เอาดินมาวางมันมั่งไงเรื่องไง
ใช่เอามาดินโยนสามสี่ห้าก้อนเผื่อให้มันได้
โอ้ให้มันได้ให้มีธาตุดินมั่ง
อ่า เราก็คิดเราไปเรื่อยแหละ
ว่าธรรมดา
บางทีเอาพวกแร่ธาตุมาโยนใส่มั่ง
มันต้องมีให้มันมั่งไม่ใช่อยู่แค่นี้
ตอนนี้คือถ้าลงทุนเยอะมันก็ไม่คุ้มไงแล้วก็
ไม่อย่างดินนี่เราก็ปั้นเป็นก้อนก้อนก้อนวางให้มัน
ใช่ใช่มันก็เก็บมันดินเหนียวโยนโยนให้เผื่อมันละลายอะไรเงี้ยก็เราคิดว่ามันช่วยได้นะ
อืม ได้ก็มันต้องไอ้พวกนี้มันต้องเจอมั่งเจอดินเจอดอน
ใช่ ก็มาเกิดมามันเจอดินที่ไหนมันก็อยู่กับผมแบบเนี้ย
แต่ในหัวไม่ใช่น้อยนะ
เนี่ยจากจากหอย ยี่สิบตัวนะสิบคู่
เออใช่ใช่ผมฟังมาคุณบอกว่าสิบ
ซื้อซื้อ สิบสิบคู่แล้วแล้วมาไม่ใช่ว่ารอทุกตัวนะมีตายไปตัวสองตัวอะไรเงี้ย
คู่ เดี๋ยวนี้ไม่รู้เท่าไหร่
เมื่อก่อนมีรองเดียวเมื่อก่อนมีรองแบบเนี้ยมีแค่เนี้ยแล้วก็เอาไม้ปักสนุกไงสวยงามมันขึ้นมาไข่แล้วโอ้โหตื่นเต้นนะ
อืม
โอ้โหแต่ตอนนี้เนี่ยไม่ตื่นเต้นแล้วไข่เต็มนี่เพิ่งเก็บไปเนี่ยไม่งั้นเต็มหมด
เก็บ เก็บไม่ชนะเลย
ไม่ชนะ
เห็นบอกเพื่อนจะบอกว่า
ตอนนี้ ตอนนี้เราก็คัดแต่ว่าไข่สวยๆแล้วไข่ใหญ่ๆใหญ่ๆหน่อยไข่เล็กๆเราก็จะปล่อยมัน
โอ้ย
ไม่รู้ไว้ไหน <laughs> ผมว่าฟาร์มอื่นก็มีปัญหาอย่างผมนี่แหละใช่ปะ
อืม
เพราะคนที่ที่เลี้ยงฟาร์มใหญ่เพราะไข่มันขนาดนั้นเขาจะไปเพาะที่ไหนนักหนา
ลม ลมมากเข้าไปแล้วครับ
ใช่
เขาก็แต่ว่าเขาหมุนเวียนได้นะเขามีขาซื้อขาอะไรเขาแล้วเขาอาจจะหมุนเวียนได้อย่างเรามันไม่ไม่เก่งขนาดเขา
อืม แต่
เอาแบบลูกทุ่ง
ที่กาฬสินธุ์ผมโทรแป๊บสามวันมาให้หรือส่งมาเลย
ก็เขามีอยู่แล้วโอ้โหเนี่ย
มีอยู่เลย
แล้วเขาแล้วทางนู้นนะเขาดังเพราะว่าเขาจะลง YouTube ลง Facebook ลงอะไรกัน
ใช่โอ้เขาส่งลงกัน
อ่าแต่อย่างเนี่ยอย่างผมเนี่ยทำเหมือนแบบ ชาวบ้านชาวบ้านสบายสบายใครอยากเลี้ยงก็มา
ก็ที่ผมสั่งกาฬสินธุ์แล้วผมหมุนมาเจอคุณที่ว่าไอ้ชัยนาทบ้านเราก็มีเลยเนี่ย
มา อ่าแต่ผมเลี้ยงมาปีกว่าแล้วนะ
อืม
ปีตั้งแต่เมษาปีนู้นนี่มิถุนาแล้วปีครึ่งแล้วเนี่ย แต่ว่าได้ทุนคืนแล้วพูดถึงว่าได้ทุนคืนแล้ว ก็ลงทุนไปแค่พันเดียว
อืม
ไอ้นี่คืออุปกรณ์เก่าๆกำลังลงทุนนี่พวกนี้เพิ่มเนี่ยผ้าก็สองร้อยกว่าบาท
ผมได้ไปคุยกับเพื่อนฟังบอกว่าเดี๋ยวไปชัยนาทบ้านเราใกล้ๆมันต้องไปนะ
บ้านเราก็มีเนี่ยสันบุรีก็มีเลี้ยงนะสันบุรีแต่แต่พี่คนนั้นก็ร้อยตัวแล้วคนมาซื้อเขาที่บ้านตลอด
สงสัยจะเป็นพี่สาวเพื่อน
ชื่อพี่พี่พี่
เขาเลี้ยงเลี้ยงสันบุรีไม่รู้จักเขา
พี่พี่สะพานเจ็ดตรงเซเว่นเข้าไปหน่อยเดียว เขาก็ขยายเขาเรื่อยแหละเขาก็พอหมดเขาก็หยุดขายเรามีเขาบอกเอามีแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไอ้อย่างเรานี่ก็เหมือน
นี่ต้องก่อใช้ไอ้นี่เนี่ยแน่นอน
มันลงทุนน้อยเราเก็บทิ้งได้แต่ถ้าก่อปูนอะพื้นที่เหลือเหลือก็ก็
ใช่ แล้วก็ก็ก่อซะหน่อย
อิฐก็ดีพูดถึงกันนะ
แล้วก็นี่วางเลยปุ๊บ
อ่า
ยาวๆเท่าไหร่ก็
แต่ส่วนใหญ่มันจะมีแบบสามคูณสี่แต่จะซื้อผืนยาวเลยก็ได้เราก็ต้องไปกะเอา
เออเราก็ไม่เราก็
แต่ นี่บ่อขนาดนี้ก็พอแล้วทำไมหลายบ่อ
ใช่ขณะนี้ก็สมไป
เอาไม้ไผ่อะตอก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 ไม่ต้องเอาท่อ พี วี ซี อย่างผมแล้วเอาไม้ไผ่อะหัวตอกตอกเป็นกรอบ
ได้
ใช่ไหมล่ะมีอะไรในบ้านก็ทำอย่างนั้นเนี่ย เดี๋ยวผมลงทุน พี วี ซี ด้วยก็ อีก
ก็ต้องก็ต้องเพิ่ม
หลายตังค์เพราะว่า มันง่ายไง
ไม้ไผ่ก็ทำได้
ใช่ได้หมดแหละ
ได้
ขึงตรงไหนก็ได้พูดถึงไง วันนี้มันยังไม่ได้นึ่งจะให้ลองกินก็ไม่ได้นึ่งยังไม่ทันเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะคัดออกมานึ่งแล้ว
มา นี่ก็ไม่ใช่น้อยนะ
โอ้เยอะ
เห็นดู
เยอะเยอะ แค่ถ่ายน้ำออกก็จะเห็นแบบนั้นสภาพแบบนั้นเนี่ย
นี่ ปากให้ขาวมันเห็นนะ เป็นกองนะ
เนี่ย เป็นกองหมดแล้วเนี่ย
น้อยไปเลยเหรอ
เนี่ย
นะ
เดี๋ยวผมก็จะมาคัดไอ้ตัวที่แบบ ดูมีตำหนิผมก็จะไปนึ่งหมดอันไหนดีแล้วก็ไว้
มีไม่มีเปลือกปลูกเปลือกอะไรไหม
มีเป็นแต่นี่มันผุมันผุเพราะว่าน้ำหรือผุว่าเพราะตัวมันเองผมก็ไม่รู้นะ
อืม อืม
แต่ผมยังยังโทษน้ำประปาว่ากัดมันอยู่เนี่ย
นี่ ไม่ขาวบ้างอืม
แต่มันไม่ได้เป็นทุกตัวนะ ไม่ได้เป็นทุกตัวนะเนี่ยเนี่ยเห็นนะเนี่ยตัวอย่างเงี้ยมันยังไม่เป็นเห็นไหมตัวได้อยู่เนี่ย
อืม
อย่างเราปลาหมู่บ้านก็ไม่เป็นไรนะ
ปูบ้านไม่เป็นไรเลยผมไปไว้ที่คนที่เอาจะไปจากผมนะไม่มีใครบ่นเรื่องเปลือกเลยนะเพราะว่ามันไปอยู่ในน้ำใน
ไอ้นี่มาปลาคอลินปะเนี่ย
คลอรีนเลย
อืม
ขอให้เป็นเนื้อสี
ในเมืองอะ
หมู่
ทองเดียวไม่เป็นไร
มันมาจากน้ำในเมืองอะเนี่ย
หมู่บ้าน หมู่บ้านไม่ใช่เขา
ผมอยากได้น้ำปลาในหมู่บ้านเลยดิ
หมู่บ้านไม่มีคอลีน
หมู่บ้านโหตัวตัวตัวสวยกว่าผมเยอะ
อืม
คนที่เอาไปจากผมแล้วผมไปดูเขาแล้วผมตกใจเฮ้ยทำไมมันสวยกว่าบ้านเราเองวะ เพราะว่าโทษน้ำเลยเพราะว่า
อืม
เปิดน้ำเข้าไปทีในคลอรีนเท่าไหร่
กินไอ้คอลีนเนี่ยอันอันมีอามีส่วน
ใช่ แล้วน่ะโดนแดดตัวเขียวปี แต่คนมีเวลานะนั่งขัดนั่งอะไรสวย
นี่ตรงนี้ก็ได้แค่ทำร่ม
ก็ก็ก็เนี่ยมองอยู่แต่ว่าชักเหนื่อยไง
อืม
เตรียมที่ไว้ชักเหนื่อยเหมือนกัน
แต่อย่างนี้แหละมันจะโตขึ้นโตขึ้นเรื่อย
เอาไว้เผื่อ ไป ไป
โอ้วิธีการอย่างนี้เลย
เอาไว้เผื่อใครเขาจะมาดูงานไงผมก็
วางให้ไข่
ให้ความรู้เขาบ้างแลกเปลี่ยนกันเราก็ไม่ได้เก่งหรอกแต่ว่า แต่อาศัยว่าเราเลี้ยงเฉย เนี่ย
อ๋ออันนี้มันนั่นเลย
เหลืองนี่เหลืองนี่เหลืองเห็นไหม
อืมสวยอย่างนี้สวยไง
เนี่ยผมคัดไว้เผื่อว่าคนก็ชอบสีไง
ใช่
เนี่ยผมจะค่อยๆขยายมันไปเรื่อยๆแล้วจะจะ ลดไอ้พวกนั้นลงแต่ว่าจะขยายพวกนี้เพิ่มขึ้น
อืม
มันก็ได้
แต่ว่าเปลือกมันจะผมว่ามันจะไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่แต่ก็สวยพูดถึงก็สวย
ดูมันผิวบางกว่า
ใช่ผิวบางกว่า โดนนิดเดียวนะเปาะแตกเลยนะ แล้วแล้วของพี่มีกี่บ่อนะที่บ้าน
ของผมมัน เพิ่งเริ่มใหม่
กี่บ่อกี่รอง
มีอยู่ หนึ่งรองแล้วอีกสองสามกระมัง
ไม่ไม่พอพี่
ไม่พอดิ
เดี๋ยวพี่จะปวดหัวให้ผมเมื่อก่อนเนี่ย เมื่อก่อนผมเนี่ยอย่างเงี้ยแค่เนี้ยโหเนี่ยไข่ก็อย่างงี้นะโหมีความสุขจัดพอตอนหลังโหไข่เยอะแล้วเปอร์เซ็นต์รอดสูงขึ้นใหม่ๆก็ตายยกกระมังมั่งอะไรมั่งพี่ระวังดีนะมันไม่ใช่ว่ารอดง่ายๆนะ เผื่อมันตายยกกระมังก็มีแต่น้ำเสีย
อืม
ถ้าเดียน้ำสลายของเราใส่น้ำสะอาดใส่เนี่ย มีเปอร์เซ็นต์สูง ถ้าอากาศร้อนจัดอย่างที่ผ่านมานะ น็อกเหมือนกัน
นกมาเลย
ถ้าไปวางที่ร้อนอะไรเงี้ยน็อกน็อกเหมือนกัน
แน่แล้วอากาศเราลงแดดจ้องก็เรียบหมด
ใช่แล้วฝนตกใส่นี่ก็มีโอกาส
น้ำ น้ำ
เราต้องโอ้ตัวเล็กนี่ต้องระวังให้สุดๆอย่าให้โดนฝนอย่าให้โดนแดดจัด ตายหมด
ไหนบอกเพื่อนบอกว่า ลองเหมือนผมนะผมเอาในบึงมาก่อนแรกนะ
เอาเอา
เอามาลองดูแต่มันเป็นสีสนิม ผมไม่ชอบ
เอาในบึงจับมานะ
จับมา
สีอะไรเนื้อสีอะไร
เนื้อสีสนิมเหมือนกันสีดำ
ไม่ได้ไม่ในแม่น้ำมีเปลือกเหลือง
อืม
เนื้อดำ
เนื้อดำ
ไม่เอาอย่างนั้นมันก็มันก็เหมือนไอเชอรี่ นั่นเนี่ย
โอ้โหออก
ไม่ไม่ไม่อย่างนั้นพอเนื้อดำปุ๊บเนี่ยราคามันคนละเกรดนะ
ใช่ใช่
ไอ้อย่างนั้นอะราคาคนละเกรดเลยนะถ้าไปขายอะโลละ หกสิบบาท ที่เขาแกะเนื้อแล้วนะ
ครับ
โลละห้าสิบหกบาทครึ่งโลหกสิบบาท
อืม อืม
แต่อย่างเงี้ยมันมันมีราคา
ถึงบอกว่าเราต้องการอย่างนี้มา
แต่แต่เราต้องไปขายจุดที่แบบว่ามันอัพราคาได้อะอย่างงานสวนนกชัยนาทเงี้ย คนมาขายกระทงละร้อยยังขายได้อะ เพราะว่าคนที่เขาไปซื้อมันก็คนที่อีกแบบมีมีเงินมีอะไรไปกินเนี่ย แต่อย่างเราขายพวกชาวบ้านเราเนี่ยต้องดูกำลังเขาด้วยว่าเขาไหวไหม
ใช่
ถ้าเราพอใจที่ร้อยบาทเก้าสิบบาทก็ได้เห็นเป็นไรเราก็เพาะของเราเองได้เราไม่ได้ไปซื้อใครมาขายอะ น้ำท่าเราก็ไม่ได้เปลืองอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยตลาดนี่ก็ต้องแบบเราก็ต้องมองมองไว้ด้วยเผื่อว่าถ้ามีคนชอบเราก็ไม่ต้องเหนื่อย
อืม
เออในอย่างที่ทำงานผมผมไปให้ให้เขากินเนี่ยแล้วตอนนี้เขาวันจันทร์นี้สั่งอีกสามร้อย สามร้อยบาทนะหมายถึงว่าสามสามกล่องกล่องละร้อยละร้อยก็ไปให้ที่ทำงานกินกัน อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเราก็ค่อยๆเปิดตัว
อืม ก็ขยายขยายเรื่อยๆนะ
มันก็ต้องอย่างนี้เนี่ย
ผมก็ผมก็จะเปิดผมไปเรื่อยๆบางทีผมไปขายอ่างน้ำอ่ะก็ห้ากล่องสิบกล่อง สามร้อยสี่ร้อยพอแล้วไปนั่งขายค่าตลาดยี่สิบบาท ก็ตอนนี้ไม่รู้ถ้ามีคนกินแล้วไม่มีคนกินแล้วก็กลับบ้านแล้วก็มาฟิตไว้แล้วก็ทำอาหารทำอะไรกินไป
เราแกะไปเลยเนี่ย
เป็นตัวอย่างเงี้ย
เอานึ่งไปเลยนึ่งไปเลย
พอนึ่งปุ๊บอ่ะ
นึ่งเป็นตัวไปเนี่ย
นึ่งเป็นตัวไปแล้วก็ใส่สามขีด ห้าสิบบาทแพ็คมีน้ำจิ้ม
อืม
นั่นแหละก็หลายตัวนะเพราะว่าสามขีดมันก็เยอะอยู่นะ
เยอะเยอะ
หลายตัวกินพอได้เลยแหละ
อืมนึกว่าจะเนื้อไปมันไปทั้งเปลือก
พอโอ้ถ้าเนื้อไม่ไหวพี่ถ้าเนื้อ
โอ้โหแกะไปแล้ว
โอ้ มันนั้นใส่ไปต้องเยอะมันมันได้เนื้อหน่อยเดียวอ่ะ
ใช่
มันได้เนื้อไม่เยอะ
แต่ตรงคดหอยข้างล่างเราก็ไม่ได้ไม่ได้เอาไปว่า
ถ้าไปขายก็ต้องขายสามสี่ร้อยบาทอะโล ถ้าแกะแต่เนื้อแล้วถามที่ใครจะกินสี่ร้อย
อืม มันแพงไปนะ
มันคือมันของมันดีจริงแต่ว่ากำลังคนพอเห็นสามร้อย กินไหมล่ะก็ไม่กินแหละ ถูกไหม
ใช่
บางคนบอกไม่ชอบกินไม่ชอบกินแต่เราแล้วให้ฟรีนะกินหมดเลยนะ <laughs> ผมไม่ชอบไม่กินไม่กินไม่กินอ่ะ
ของ ของฟรีอร่อยเลย
ก็เลยผมลองไปให้เขาเนี่ยผมไปให้เขาสามโลสองโลนะโอ้ไม่เคยกินไม่กินไม่กลัวแพ้กลัวนู่นกลัวเนี่ยพอนึ่งเสร็จน้ำจิ้มเสร็จ ซัดเกลี้ยงซึ้ง มันอยู่ที่กำลังการซื้อแล้วก็ความประหยัดของเขาด้วยนะจริงๆของเราดีแหละแต่ว่าเราเราเราเลี้ยงไปขายถูกก็ทำให้ของเรามัน ไร้ค่าไปเรื่อยถูกปะ
ใช่ใช่
คือเราปล่อยไว้งี้ดีกว่าให้มันอยู่อย่างเงี้ยปล่อยมัน เอาไว้คนที่เขา เก่งทางเนี้ยเอาไปต่อยอดเอาเองอะไรอย่างเงี้ย คุ้มคุ้มค่าน้ำมันไหมเนี่ยมา
นะ แป๊บเดียวเองถึงแป๊บเดียว
เออแป๊บเดียวจากสุดก็ไม่ไม่กี่โลเนาะจากนี้ยี่สิบจากนู้นอีก
เมื่อกี้ดูตรงนั้นกี่โลสี่สิบกว่าโลเหรอ
สะ
สี่สิบมาถึงนี่ประมาณห้า
ประมาณสี่สิบกิโล
ครับ
สิบโลห้าสิบโล
เนาะโอเคเออ
ถึงนี่ประมาณห้าสิบโล
ไหนก็ลองดูอ่ะก็ดีกว่าไปทำอย่างอื่นเพราะว่าทำอื่นอ่ะไปเลี้ยงอย่างอื่นอ่ะ ค่าอาหาร
ใช่
ทุกวันแล้วแล้วพอถึงเวลาขาย
ใช่
มีปัญหาเรื่องการขายอีก ถูกปะใครจะมาจับเรา ยกเลี้ยงปลาบางบางอย่างเนี่ยนะ ถึงเวลาจับไม่มา เราก็ต้องให้อาหารอีกให้อาหารก็อีกหมดไปกระสอบสองกระสอบสามกระสอบสี่กระสอบแล้วอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
นี่เราไม่ต้อง
ถ้าถ้าเขาไม่มาเราก็ลงคลองหาผักหาอะไรให้มันกินไป ถึงเวลาญาติพี่น้องมาเราก็เอามานึ่งมาต้มมาย่างมาอะไร
รับแขกได้
ใช่ไหม
ผมชอบตรงที่ว่าเราไม่ต้องลงทุนอะไรทั้งหนา
แต่ลงแรง
เราลงแรงอย่างเดียว
เหนื่อย
ใช่
บางคนบอกโอ้ไม่ค่อยมีอะไรตอนตอนหลังเมื่อวานโทรมาที่พี่บางว่าหัน <laughs> ว่าโอ้ชักเหนื่อยวะ <laughs> เพราะว่าเอาไปห้าสิบตัวเหมือนกัน
อ๋อ
หาแหนหาอะไรแบบว่า
ห้าสิบตัวเยอะนะขยาย
ก็ ก็เหนื่อยเหนื่อยก็มันเริ่มไข่แล้วไง พอพอไข่พอเริ่มไข่ขยายไว้
นั่นเรียกดูแล้วขยายไวนะ
ไอ้พันธุ์ที่ผมว่าที่เปลือกเหลืองแล้วไอ้เนื้อเนื้อเหลืองมันนะ
อ่า
ผมเก็บไข่ไม่ไหวตอนนี้เมื่อคืนนี้สิบสองลังออกพร้อมกัน
ไอ้ที่ว่าที่เก็บมานะอันนั้นก็เอาไว้นึ่งมันอันนั้นก็กินได้แต่แต่ผมแนะนำนะลองกินในตัวนี้ดู
ครับ กินได้ แต่ก็ว่าจะอร่อยสู้สีทองไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะปล่อยไอ้พวกนั้นหมดเลย
เนี่ย
เดี๋ยวพี่จะมานึ่งไอ้พวกนั้นหมดเลย <laughs> จะกินในพวกนี้เชื่อผมไหม
ก็นั่งแฟนนั่งดูใน กล้องบอกว่าไม่ไปไหนวนอยู่ในบอกว่าหอยเนี่ย
ใช่ผมไม่ไปไหนวันวันวนวนวนทุกคนเนี่ยคนที่เลี้ยงหอยอ่ะจะไม่ไปไหน
อ่า แฟนผมอยู่สิงห์ไหมแต่ผมอยู่นี่
อ่า
เขาก็ดูในกล้องบอกว่าไม่เห็นไปไหนพี่เดินวน
โอ้โหทั้งวันอ่ะแล้ว
หาหอย
มันดีตรงไหนรู้ป่ะหนึ่งค่าใช้จ่ายเราไม่เสีย
ครับ
อ่าถ้าถ้าเราไม่ทำตรงนี้นะนอนดูโทรศัพท์ เดี๋ยวออกไปเที่ยวเดี๋ยวออกไปนุ่มเปลืองน้ำมันเดี๋ยวนู่นได้อยู่ทั้งวันถามว่าเสียอะไรแล้วเผื่อได้ตังค์อีกอ่ะอย่างอามันเนี่ยมาซื้อผมสองสามร้อยผมก็ได้ตังค์อีก
อืมก็ได้ตังค์ใช่
เห็นปะ แล้วผมก็เนี่ยทำผมไปแก๊กแก๊กแก๊กมันเวลานะมีค่ามากเลยเพราะว่า
ไอ้แบบนี้ แบบนี้ก็ใกล้จะใกล้จะออกจะใกล้จะนั่นแหละนู่นนะ
อันไหน
ไข่อะ
อ๋อเนี่ยอันนี้อันนี้ยังอันนี้เพิ่งเก็บ คือ
ว่าที่ฟักขาว
โอ้ยออกแล้วร่วงแล้ว
ๆร่วงไหมล่ะ
ร่วงแล้วบางทีเห็นขาวๆจริงแต่ข้างล่างร่วงเลยนะ
อ๋อ
ข้างล่างเปิดเดี๋ยวเปิดเปิดดูมันก็โหเต็มเลยนะ
อ๋อวิธีฟักอย่างนี้
ถ้าเนี่ยแต่ถ้าให้แนะนำนะถ้ามีอะไรภาชนะใหญ่ๆอย่างเงี้ยเอาใส่ใหญ่ๆดีกว่า เพราะว่าอะไรวะ มันไม่ตาย
อืม
อืม ก็ก็ลองลองศึกษาดูก่อนนะดูในคลิปผมนั่นแหละ หากดติดตามผมยังไงโทรศัพท์อ่ะ
นี่ยังไม่รู้เลย
กดเป็นป่ะ
ยังยัง
เดี๋ยวกดให้กดให้มามาเดี๋ยวกดให้